การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน รักชาติรักประเทศ มาดูกันครับว่าประโยชน์ของการเสียภาษีมีอะไรบ้างจากคลิปนี้ครับ
ทำไมรัฐบาลถึงต้องเก็บภาษีมากมายหลายประเภท ภาษีที่เก็บอยู่ไม่พอหรือยังไง ทำอะไรก็เสียภาษี รู้จริงเศรษฐกิจไทย รายได้หลักของรัฐบาลนั้นมาจากการเก็บภาษี เดิมทีภาษีหลักๆก็คือ ภาษีเงินได้ที่เก็บจากรายได้ของคนธรรมดาและบริษัท และภาษีการบริโภคที่เก็บจากการซื้อสินค้า เช่นแวต ภาษีศุลกากร สรรพสามิต ซึ่งภาษีเงินได้ที่เก็บจากบุคคลธรรมดาจะเก็บแบบก้าวหน้า คือยิ่งมีรายได้เยอะยิ่งเสียภาษีเยอะ ส่วนนิติบุคคลจะเก็บจากกำไรในอัตราคงที่ หากมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียภาษี ในปีปีหนึ่ง รัฐบาลเก็บภาษีเงินได้ได้ประมาณ 1 ล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งจริงๆ ถือว่าน้อย เพราะในไทยมีคนทำงานประมาณ 30 ล้านคน แต่คนที่อยู่ในระบบภาษีมีแค่ 10 ล้านคน และคนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์และเสียภาษีจริงๆ มีแค่ 3 ล้านคน นอกจากนี้ยังมีธุรกิจจำนวนมากที่ไม่ได้เข้าระบบ จดทะเบียน เสียภาษีนิติบุคคล เพื่อให้เกิดความยุติธรรม จึงควรนำคนทำงานเข้าระบบมากที่สุด เพื่อให้คนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์นั้น เสียภาษีให้เท่าเทียมกับคนอื่น แต่รัฐจะพึ่งพาการเก็บภาษีเงินได้เป็นหลักก็ไม่ได้ เพราะถ้าเก็บสูงขึ้น ยิ่งทำงานมากก็เสียภาษีมาก คนจะไม่มีแรงจูงใจทำงาน ดังนั้นการที่รัฐจะเพิ่มรายได้ เพื่อให้พอกับการทำนโยบาย ก็ควรเก็บจากภาษีประเภทอื่น เช่น การเก็บภาษีบริโภค ภาษีแวตมากขึ้น ภาษีประเภทอื่นๆ จากฐานการบริโภค เช่น ภาษีสรรพสามิต และเก็บภาษีจากฐานทรัพย์สิน เช่น ภาษีที่ดิน ภาษีมรดก เพื่อสร้างความเป็นธรรม กระจายทรัพย์สินคนรวยมาสู่คนจน ดังนั้นยิ่งรัฐเก็บภาษีได้มาก รัฐก็สามารถนำมาใช้จ่ายพัฒนาประเทศ สร้างสวัสดิการ พัฒนาคุณภาพชีวิต และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ภาษีในประเทศไทยถือว่าถูกกว่าหลาย ๆ ประเทศ ในการพัฒนาประเทศไทยต้องอาศัยทุกท่านมาช่วยกันเสียภาษีอย่าหลีกเลี่ยงภาษีเพื่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนครับ